สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Regame Studio นะครับและในวันนี้เรามาโยกเกมย y ริออนไลน์ในหมด 3v3 กันครับเอยเสียงผมหายไปไหนไม่รู้ผมต้องขอขอบคุณผู้ชมนะครับที่ช่วยมาเมนนะว่าลิปผมมันมีปัญหาอะไรมั่งคือผมก็จะได้รีบแก้ไขนะครับ Unit ready. Moving. Yes, commander. Unit ready. Engineering. Yes, commander. I have the information. Construction complete. Moving up. Construction. Yes, commander. Moving up. Tools ready. I will go. Tools ready. Examining dead rats. Oil refinery captured. Conscript reporting. Moving up. Waiting. Yes, commander. Moving up. Tools ready. เลียงลงล่างเลย Machine shop เจอ m a โอ้มีความเป็นไปได้ว่าผมต้องสร้างล็อกเก็ตเทีก่อนเอ้ยสร้างไอ้ตัวรถสอยก่อนนะ Unit lost. Construction complete. Unit ready. Building. Pride of the Water. class sold on everyone. Oh. <laughs> wait, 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 one. Unit ready. Oh, Waiting on, swing on. the side. Oh, so I Unit ready. Let's clear the air. มาตอนนี้ผมนี่แบบทำหน้าที่ได้ดีมากๆาก w ใช่คร t บผมสะสมกองกำลังโหมดอ่อนผม unit ready hmm ready for transport cutting path ใช่ครับผมสะสมกองกำลังโหมดอ่น unit ready construction complete building unit ready เฮ้ยไปช่อนกังไง เกือบแตกเนี่ยเราช่วยเพื่นะครับเราเป็นหน่วยเขาเรียกว่าหน่วยประชานะเพราะว่าเราเล่นเป็นฝั่งโซเวียตครับ เรารับหน้าที่รับเป็นหน่วยแบบป้องกันให้เพื่อนนะผมว่าเดี๋ยวผมขึ้นเรดาร์แล้วก็เอาเรดาร์ผมเนี่ยไปเอ้ยไม่ใช่เรดาร์เอารถยิงจรวดครับ BT มายิงนี่ดีกว่าโอ้ยโอ้ย

Location confirmed. Moving. Construction completion confirmed. Unit ready. Encountering enemy. Ready, oh, comrade. Construction options. Unit ready. Ready for transport. Our getting old operation. Unit promoted. Unit ready. Attacking. Building. ready. อสีชมพูเหลืออะไรเนี่ยมาฝากไปบ้านเพื่อนแล้วกันอา ไปเพลยเลยดิเฮ้ยเขาสร้างพวดอาทิตย์คือแบบโคดแหวกแนวมากแกเขาสร้างอันนี้มา อะไรนะไอตัวฮออ่ะฮอขนส่งอ่ะแบ็คฮอคใช่ไหมผมจำชื่อไม่ได้เฮ้ยโข่ปลุกอึ้งจริงไม่คิดเลยนะว่าเขาจะสร้างอะไรอย่างนั้นอ่ะโอ้ยแล้วเพื่อนมาเก็บแร่ตรงนั้น อา้าวเพื่อนวางงี้ก็โดนดิ <c oughs> <c oughs> ถ้ามันเป็นฮอร์เงี้ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับดาเมจฮอมันน้อยโอ้โหตามเป็นเงาตามตัวนะเราเนี่ยฮะ Fire in, position. in position. Do you have a plan? Are you reading? Vehicle reporting. Moving. Target. sighted. Making track. Unit ready. Unit lost. Let's free the air. I'll get out of the way. Unit ready. Under Let's free of the air. Flag them with air. Unit ready. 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 Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit, and ready. Ready. And unit lost. Unit lost. Unit ready. Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit, promoted. Unit, lost. Unit lost. Our base is under attack. Unit promoted. Unit promoted. Unit lost. Unit lost. ผมว่าเราไปทำลายนี่ก่อนโรงสาก,กรรมฐานแม่ผมอยู่ไหนอะถ้าทำลายนี่คนมันตายหมดอ่ามาครับแลกเบรดกันไปเลยโอเค ผมไม่สนใจละดีนะที่ผมแยกฐานไปสร้างไปบ้านเพื่อนด้วยโอเคเออสีฟ้าเหลืออ๋อเหลือป้อมตรงนี้นี่ผมเหลืออะไรบ้างเนี่ยหันแม่ผมเหลือไหมโอเคหันแม่ก็ไม่เหลือช่างมันครับ เราไม่แชร์อยู่ละโอเคครับมาครับมา <construction> แมปสาวีเสเหมือนเดิมครับคนนี้เขาเลื่อนบ้านเล็กน้อยด้วยไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะเนี่ยใช้ได้อยู่ใช่ไหม สามเพื่อไปบนเนินบนเบนเินโอ้โหมาผมเกือบจะแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีแล้วไงล่ะแต่ก็ได้แค่เกือบนะครับเพราะว่าไม่แข็งแกร่งไงล่ะ Training. construction complete unit ready building new construction options unit yeah, new yeah. construction unit lost unit ready building v i l l a g ผมอันนี่าไปหลบไว้หลังบ้านเพื่อนสักอันนี้แล้วกัน

เในไหนก็ในไหนแล้วผมตั้งบ้านตรงนี้เลยแล้วกันในไหนก็หาได้ของละโคตรเจียน ผมก็ชอบเลยปั่นจัดโอเคเพื่อนกนลังนู้นให้ ้ผมมีเพ uh, like ja ื่อนกันหลังให้นะเราบวกอย่างเดียวเลยอย่าไปแคร์ครับ โอเคครับเกยนจริงอันนี้ขอ <laughs> <laughs> อนุญาตรสร้างบ้านตรงนี้เลยละกันครับ <laughs> unit unit under u minor n lost attack or ready เฮ้ยไม่ตายจริงเหรอจังหวะมันได้ครับสร้างบ้านหน้าบ้านเขาเลยละกัน โอเคครับเพื่อนไม่ใช่ว่าไอตัวมิลาดมันต้องแบบหยุดแล้วยิงหยุดแล้วยิงไม่ใช่หรอ